อะไรคือสิ่งที่คุณคิดว่าคุณอยากทําที่สุดในชีวิตแล้วคุณยังไม่มีโอกาสได้ทําครับตอนนี้ความฝันก็คืออยากเป็นเจ้าของกิจการแล้วครับใช่ครับว่าทำไมคุณถึงยังไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการสักทีครับอยังไม่มีโอกาสครับทําไมโอกาสของคุณถึงยังมาไม่ถึงสักทีครับเรื่องปัจจัยเรื่องเรื่องเงินด้วยครับ คุณบอกว่เาเป็นปัจจัยรืเงินแสดงว่าคุณมีเงินไม่พอยังไม่พอครับทำไมคุณถึงยังมีเงินไม่พอสักทีครับยังยังเก็บไม่เพียงพอครับยังเก็บไม่พอใช่ครับเปิดร้านเบเกอรี่ค่ะซื้อบ้านนะคะแต่งงานครับผมอยากย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแบบสงบๆนะครับคือการท่องเที่ยวรับโลกค่ะ แล้วเพราะสาเหตุใดครับคุณกล้วยถึงยังไม่ได้ท่องเที่ยวรอบโลกสักทีข้อจำกัดเรื่องเงินทำไมคุณกล้วยถึงมีข้อจำกัดเรื่องเงินครับก็ยังมีไม่มากพอแล้วทำไมถึงยังมีเงินไม่มากพอครับเฉพาะยังขยันไม่มากพอแล้วทำไมคุณถึงยังขยันไม่มากพอครับอาจจะเพราะว่า ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้กับตัวเองมั้งคะแล้วทำไมคุณถึงไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองสักทีครับเคยเคยคิดว่าโอกาสเนี่ยมันมีได้บ่อยๆแล้วก็เลยทิ้งมันไปบ่อยๆแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็มีมาอีกอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมองกลับมามันก็จริงๆมันก็มีได้แค่ไม่กี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณกล็บบอกว่าสิ่งที่คุณกลยอยากทำมากที่สุด คืออยากไปเที่ยวรอบโลกใช่ค่ะแล้วยังไม่ได้ไปใช่ค่ะตอนนี้<ช>คุณพบสาเหตุหรือ,อยังครับว่าทำไมคุณยังไม่ได้ไป